เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็ต้องเป็นเรื่องที่เราต้องบอกว่าขอเตือนภัยกันเอาไว้หน่อยคือเราก็เคยอ่านข่าวกันบ่อยๆนะครับสำหรับอันตรายของแบงค์ปลอมระบาดนะครับคือมิจฉาชีพเนี่ยก็หัวหมอหัวใสนะอาศัยจังหวะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ๆ
แล้วก็ไปหลอกคนที่เขาบางทีเนี่ยอาจจะไม่ทันได้สังเกตนะครับก็ใช้แบงค์ปลอมในการก่อคดีความขึ้นอย่างเหตุการณ์นี้นะครับก็มี
อืม
Facebook ชื่อดังอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์นะครับก็โพสต์วิดีโอซึ่งเป็นคลิปที่มีชายพิการอาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในขอนแก่นเนี่ยก็ถูกมิจฉาชีพนะครับใช้ธนบัตรปลอมชนิดละห้าร้อยบาทจำนวนเจ็ดใบเนี่ยมาหลอกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหลอกซื้อยังไม่พอนะคือเท่ากับว่าเขาเนี่ยก็ต้องเสียสลากไปด้วยใช่ไหมเขายังมาขอแลกเงินอีกอ่ะแล้วก็หลบหนีไปอย่างลอยนวลอย่างลอยนวลก็เท่ากับว่างานเนี่ยคนขายเนี่ยคนขายสลากกินแบ่งเนี่ยเขาก็สูญเงินไป
อืม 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 อืม
สามพันห้าร้อย บาทแล้วก็ลอตเตอรี่อีกหนึ่งใบนะครับ
โอ้โฮ อา
ทาง Facebook ก็เลยเขียนเอาไว้แล้วก็ระบุข้อความนะ แฮชแท็กเลยเตือนภัยนะครับภัยสังคมโจรชั่วเอาแบงค์ปลอมมาหลอกซื้อลอตเตอรี่คนพิการนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ อืม
นี่ก็ไปสัมภาษณ์อ่า
นี่นะใช่ไหม แบงค์ห้าร้อยเนี่ยเหรอ?
เนี่ยนี่นี่แหละ นี่แหละนี่แหละอ่าอันนี้
มันก็ดู ดูอย่างงี้มันก็เหมือนของจริงนะคุณนะ พอมองใกล้
ใช่ใช่
ๆเขาบอกว่ามันไม่ใช่ ใช่ไหม?
คือใช่คือถ้าเกิดสังเกตดูจะเห็นนะครับว่ามันแตกต่างกันอยู่นะในเรื่องของสีกับขนาดคือมันจะมี
อือๆ ๆ
แล้วมันก็จะมีอ่าในเรื่องของตัวเลขนะครับที่อาจจะอ่าพิมพ์อ่าลักษณะของการเว้นวรรคอะไรเหล่านี้มันก็อาจจะแตกต่างจากของจริงอยู่แต่ก็อย่าลืมว่าในบางครั้งเนี่ยคนขายเขาก็ไม่ได้สังเกตไง
อือ ๆ อื ม ๆ ๆ ๆ ค่ะๆใช่ๆอา
แล้วก็ไม่ได้นำของจริงเนี่ยมาเทียบกับของปลอมก็เลยก็เลยไม่ได้คิดหรอกว่าจะมีคนมาหลอกเนี่ยก็กลายเป็นว่า
ก็ให้แลกไป ให้แลกแบงค์ร้อยไป
เออก็ให้แลกไปครับก็เลยให้แลกไปอันนี้ก็ต้องขอเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
เออ ค่ะ
ให้ระวังกันหน่อยเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยเทคโนโลยีมันไปไกลนะบางครั้งเนี่ยคือดูผ่านๆก็คิดว่าเออเป็นของจริงแต่กลายเป็นของปลอมครับต้องระวังเอาไว้นะครับฝากเตือนกันด้วยครับ
อืม อืม ค่ะ เสียลอตเตอรี่ เสียลอตเตอรี่ไป หนึ่ง ใบ แล้วก็เสียเงินที่เขาเอามา
อืม
เขาขอแลกใช่ไหม
มาขอแลกมาตีเนียนเอ่อตีเนียนอีกครับ
สามพัน กว่าบาทเลยนะคะ เออ เนี่ยนะ